ช่วงนี้มันมีกระแสแรงมากเลย เดี๋ยวเราจะ ร้องเพลงตามกระแสเป๊ะเลย กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้มแย้มช่างเจรจา งามสง่าน่าชิดเชยชม ตกกลางคืนมีหัวกับไส้ หิวร่างไปเที่ยวกินมูกต้ม สรรหาแต่สิ่งโสมม เน่าเหม็น เป็นอาหาร บ้านไหนมีของสกปรก มันจะไปฉกกินถึงบ้าน ควักกินล้วงกินนานนานกระสือมัน มาตามเสาเรือน กระสือโหดร้ายน่ากลัว ระวังตัวคืนนี้อาจมาเยือน ถ้าเห็นดวงไฟเลือนเลือนมันละ เจ้าผีกระสือ งัก กระแสแรงมากนะตอนนี้ คือมันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะนะ ซึ่งตัวเราเอง ที่ไม่เชื่อเพราะไม่เคยเห็นไง แต่เคยเห็น ตอนเด็กๆจำได้ว่า มันเป็นแสงไฟอ่ะ เราตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันเป็นแสงไฟ แดงๆ แล้วก็ลอยลอยได้ด้วย เรามองจากฝั่งบ้านเราไปท้องทุ่งนาแล้วมันก็เป็น เป็นดวงไฟอ่ะ เป็นดวงไฟนะแล้วมันก็ลอยได้อ่ะลอยแล้วก็ลอยลอยขึ้นแล้วลอยต่ำลง ซึ่งตอนนั้นเรายังเป็นเด็กอยู่ เราก็ คือเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจอะไรอยู่แล้ว ไม่เคยเชื่อเรื่องผีวิญญาณ เวทมนต์คาถาไสยศาสตร์ดวงฤกษ์ต่างๆเราเป็นคนไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ไง แต่นั่นเป็นประสบการณ์ตอนเด็กๆที่เราเคยเห็น แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเข้าใจใช่ไหม ไม่รู้ว่าดวงไฟที่เราเห็นน่ะคืออะไร มีคนถือตะเกียงคือช่วงที่เราเห็นตอนนั้นจำได้ว่า มันเป็นช่วงประมาณ พลบค่ำ ก็คือประมาณหกโมงเย็น หรือจะมีคนแบบถือตะเกียง แต่คนถือสูงมากเลยนะ ถือแล้วก็ลอยเข้าไป เนี่ยนี่คือประสบการณ์ที่เราเห็นดวงไฟ ซึ่งตัวเราเองก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรหาคำตอบไม่ได้ด้วยจนถึงปัจจุบันเนี้ย ก็แล้วแต่ความเชื่อไง สาเหตุที่ไม่เชื่อเพราะว่ามันไม่เห็นตัวเป็นๆไงไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาไม่เห็นว่ามีทรงมีไส้ อะไรแบบเนี้ย หลายคนก็น่าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับดวงไฟเห็นดวงไฟนะเราเชื่อว่า แต่ละคนก็เห็นแค่ดวงไฟแต่ไม่ได้เห็นแบบชัดเจนตัวเป็นๆอะไรแบบนี้มาเล่าให้ฟังเฉยๆจริงๆมาร้องเพลงให้ฟังด้วยคนที่อยู่ในวัยเราอ่ะน่าจะร้องได้นะ <laughs> เพลงกระสือหลายคนน่าจะร้องได้ <laughs> ไปแล้วร้องเพลงให้ฟังเฉยๆตามกระแสอย่าลืมนะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้เลยว่าชีวิตพวกเราทุกคนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยจนหมดอายุขัยนั่นแหละมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆดูแลเพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้นานๆหน่อยแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเพราะสุดท้ายทุกคนก็ต้องไปที่เดียวกันนะจ๊ะแค่นี้นะ